นางปานนี่อายุหกสิบเศษแล้ว นะ แก อยู่กับ ลูก นะ ในเทพ อยู่กันสองคนเท่านั้นเพราะว่าพ่อตายไปหลายปีแล้วพี่สาวคนโตก็แต่งงาน ย้ายบ้านไปอยู่กับสามีต่างจังหวัดน้องชายคนเล็กอีกคนก็ตายไป เพราะว่าอุบัติเหตุ นะ ส่วนเทพลูกชายนี่ก็ใช้ชีวิตทำสวนปลูกพืชผักผลไม้เมียไม่เมีย ยังเป็นโสดอยู่ นี่นางปานนี่อายุหกสิบเศษนี่ก็ล้มป่วยก็ได้รับการรักษาแบบโบราณคือใช้ยาสมุนไพรต้มยาต้มยาหม้อนี่ อันนี้เป็นยากลางบ้าน ก็ต้มกินซะหลายหม้อแล้วหลายขนาดอาการป่วยก็ไม่หาย จะใช้วิธีรักษาทางพระบอกให้ไปรักษากับพระที่วัดเนี่ย แม่ก็ไม่ไปนางปานไม่ไปปฏิเสธเด็ดขาดไม่ยอมออกจากบ้านไปหาพระครู อ่า เทพก็เลยต้องตามใจแม่ไม่ไปก็ไม่ไป นางปานนี้ตั้งแต่ป่วยดีเปลี่ยนนิสัย ผิดแปลกไปจากเดิม ชอบกินอาหารดิบๆกุ้งบ้างปลาไก่เนื้อดิบๆไม่ยอมแต่ต้องกินอาหารที่หุงต้มสุกแล้วเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไป แล้วก็ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวในห้อง ไม่ยอมพูดจาสมาคมกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่มาเยี่ยมเยียน อ่า แล้วก็กลายเป็นคนดุร้ายใครขัดใจไม่ได้ นี่เสียงวิพากษ์วิจารณ์มันก็เริ่มเกิดสิเมื่อมีลักษณะอย่างนี้ ไอ้เทพ แม่มึงเป็นผีกระสือแน่เลย กูเห็นมาหลายรายแล้ว เป็นแบบเนี้ย ตาปไหลตาปไหลเป็นคนพูดอ่า มึงก็รู้อยู่แล้วนะ หาทางจัดการเสีย ขืนปล่อยไว้ไม่ดีแน่นะเออ จะให้ช่วยอะไรก็บอกมา ส่วนอีกคนหนึ่ง ก่อนนี้แกเป็นครูประชาบาลชื่อครูผันนะ แกก็ เห็นอกเห็นใจอ่า เจ้าเทพ เนี่ยก็บอกเออ กรรมของมัน อีปานนี่มันน่าสงสารนะกูน่าสงสารกูสงสารมันนะ แล้วจะช่วยได้ยังไง เออ เทพนี่ก็ต้องฟังคำพูดเหล่านั้นอย่างหลีกหนีไม่พ้น เขาก็รู้ว่าแม่เนี่ยมีอะไรแปลกๆแต่ก็ทำอะไรเด็ดขาดลงไปไม่ได้ความเป็นลูกนี่นะ ลูกที่รู้บุญคุณแม่ก็จำเป็นต้องปกปกป้องชีวิตแม่ไว้จนถึงที่สุดละ นี่คนนู้นก็เสนอวิธีนั้นวิธีนี้ เทพก็บอกว่าใครจะมาทำอะไรแม่จะไม่ได้นะจะไม่ยอมเด็ดขาดเป็นไงก็เป็นกัน ทีนี้เพื่อนบ้านหลายคนเขาก็ไม่พอใจ เพราะไอ้คำว่ากระสือกระหังเนี่ยไปอยู่ตรงไหนอะชาวบ้านเขาไม่มีใครชอบหรอก เทพมันก็เลยตกอยู่ในฐานะลำบากทุกทางเลย แต่ก็จำเป็นต้องอดทนให้การรักษาปฏิบัติต่อแม่ต่อไป จัดหาอาหารที่แม่ต้องการจะกินเนี่ย ไปให้แม่กินทุกวันก็ต่อชีวิตแม่ยืนยาวต่อไปอีก โดยที่ไม่ยอมรับฟังความเห็นของใครนะ ก็เพราะว่าไอ้ความเห็นของแต่ละคนเนี่ยมันจะน่ากลัวทั้งนั้นแหละ เขาก็คิดว่าใครๆจะจัดการฆ่าแม่เขาได้ยังไงไม่ได้อ่า แล้วเช้าวันนั้นเทพก็ตื่นนอนแต่เช้ามืดจัดการหุงหาอาหารประจำวันตามปกติ ตอนนั้นฝนหยุดตกมาหลายวันแล้วอากาศก็ร้อนอบอ้าว ก็นำเครื่องมือทำสวนเช่นจอบเสียมมีดไดหญ้าเทพก็เดินออกไปจากบ้าน ไปแต่งต้นไม้ถางหญ้าในร่องสวนนะ เสร็จแล้ว พอ กลับ กลับมาบ้าน ทันทีที่ก้าวไปบนบ้านเนี่ย เทพมันก็สะดุ้ง มองเห็นแม่กำลังกัดกินเนื้อไก่สดๆตัวใหญ่ มันเป็นไก่ไก่ที่เทพเลี้ยงเองนะแล้วรักมันด้วยตัวนี้ เลี้ยงดูไว้ในเล้าหลังบ้าน นะ ถึงจะเสียดายยังไงก็พูดอะไรไม่ออก ก็ได้แต่ถอนใจ นะ นางปานนี่ใช้มีดแหลมคมกริบที่แอบซ่อนเอาไว้ นะ ก็เชือดคอมันจนขาดก็เอาเลือดมันมาดื่ม นะ เป็นที่อร็ดอร่อยแต่มันน่าสยองขวัญแก่คนที่พบเห็นว่าเลือดสดๆนี่สีแดงนี่อาบไหลนองบนพื้น เทพก็มองดูแม่อย่างเวทนา กัดริมฝีปากตัวเอง ไม่รู้จะทำยังไง มันเป็นกรรมของเขาชัดๆเลย แต่ก็ต้องทำใจต้องเบือนหน้าหนี อ่า สงสารแม่แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยให้แกกินไก่จนหมดตัว และสายตาของแกที่ตอนที่กินเนี่ยแกก็มองดูลูกนะ แต่ก็มองอย่างชาเย็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามองไปปากก็ขย่ำไก่ไปนะ จากนั้นก็ล้มตัวลงนอนอิ่มท้องไปหลายวัน เทพมันก็ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก็ลงบันไดบ้านเดินออกไปปลายสวน นะ เดินไปถึงวัดเก่าโบราณ อายุหลายร้อยปี ข้างวัดเนี่ยเขามีร้านขายของมีอยู่แห่งเดียวในละแวกนั้นเจ้าของเป็นคนจีนชื่อเจ๊กเสง ชอบพอนับถือกันดี เทพมันก็สั่งเหล้าขาวมา กินนะ ให้มันลืมความทุกข์ไปได้บ้าง พอแดดร่มลมตกก็เดินกลับบ้าน เป็นเดือนเจ๊กเสงถึงได้เดินทางเข้าไปในสวน แต่ว่าบ่ายวันนั้นนะเจ๊กเสงให้เมียอยู่เฝ้าร้านขายของว่านึกยังไงขึ้นมาไม่รู้ เดินผ่านเข้าสวน มีผ้าขาวม้าคาดพุงผืนใหญ่ไปด้วย แล้วก็พอมาถึง บ้านเทพก็มาตะโกนเรียก อาเทพ อาเทพอ่ะ อ้วมาหาอยู่หรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบอะร้องตะโกนอยู่หลายครั้งเงียบ เจ๊กเสงเลยถือโอกาสเดินเข้าไปบนบ้าน มองไปรอบๆก็ไม่เห็นใคร ในห้องนางปานก็ไม่เห็น นะ นางปานก็ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่เลย เอ๊ะ หรือว่าเทพมันพาแม่งไปที่วัด แกก็รำพึงกับตัวเองแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่านางปานเนี่ย ก็รู้ๆอยู่ว่าไม่ยอมออกจากบ้านไปไหนอย่างเด็ดขาด อ้าวแล้วร่างนางปานที่เคยนอนสมป่วยอยู่ในห้องหายไปได้ยังไง เจ๊กเสงก็งงอยู่ในใจความจริงแล้ววันนั้นที่เทพไม่อยู่บ้านก็เพราะว่า ออกไปช่วย ทำสวนขุดดินปลูกต้นไม้ที่สวนในปลาย คนที่ชอบพอนับถือกันปล่อยแม่อยู่บ้านคนเดียว แต่ว่าเจ๊กเสงก็มองไม่เห็นร่างนางปาน อ่าทั้งทั้งที่นางปานเองก็นอนหลับสนิทอยู่ในห้อง เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่น่าอัศจรรย์มาก เจ๊กเสงเมื่อไม่พบใครก็ลงจากบ้านไปกลางสวน เก็บได้ชมพู่นาคหลายพวง นะอันนี้ของชอบของเมียนี่ เอาใส่พระขม้านะ ได้มะม่วงมั่ง ก็มี ตอนนั้น เสร็จแล้ว ก็มา ดูชมพู่นะไอ้ต้นชมพู่ ชมพู่ก็ดก เจ๊กเสงแกก็ พูดของแกคนเดียวเจ้าของไม่อยู่ไม่เป็นไรเรื่องเล็กขอกระตรงไม้ก็อะไรวะ นะ เสร็จแล้วหลายวันต่อมาเจ๊กเสงก็เล่าเรื่อง นี้ให้ฟัง คือ เรื่องที่แกมาที่บ้านของเทพแล้วไม่เห็นนางปานเนี่ย เทพแทบไม่เชื่อแต่ว่าเจ๊กเสงก็ยืนยันว่าจริงนะ แม่ลือเป็นผีแน่ๆแต่อ้วจะปิดเป็นความลับไม่บอกใคร ตอนบ่าย สามโมงเย็น ตอนนั้น นางปรุงนี่เลิกจากการขายของ พอกลับจาก กลับถึงบ้านก็แต่งตัว นะ รัดกุมนุ่งกางเกงจีนขายาวสีดำใส่เสื้อ แขนสั้น เอาตะกร้าหวายใบเล็กๆติดตัวไปด้วย นางปรุงเนี่ยตั้งใจว่าจะไปถามไถ่ดูอาการนางปาน เพราะว่ารู้จักชอบพอกันตั้งแต่ยังเป็นสาว ก็เดินจากบ้านที่อยู่ริมคลองใหญ่เข้าสวนมานะ เก็บผักบุ้งขาวผักกระถินใส่ตะกร้า จนเต็มไปหมดก็วางไว้โคนต้นมะพร้าวแล้วก็เดิน เข้าไปที่บ้านเทพ เพราะว่าต้องการจะไปดูอาการของนางปาน ไม่ได้ ดูมานานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเทพไม่อยู่บ้านไปตลาดซื้อขายของยังยังไม่กลับมา ปรากฏว่าเข้าไปที่บ้านที่ลานดินหน้าบ้านตรงใต้ถุนเนี่ย ก็เห็นใครคนหนึ่งกำลังนั่งสารวนทำอะไรอยู่คนเดียว นางปานนั่นแหละแต่ผมบนหัวเนี่ยขาวโพลนยาวรุงรัง ผิดปกติจากที่เคยเห็นแต่ก่อน นางปรุงเนี่ยถึงก็ตกใจอ่า เดินใจคอไม่ค่อยดีเข้าไปใกล้ๆไปดูว่านางปานกำลังทำอะไร ปรากฏว่านางปานนี่กำลัง กัดกินร่างไร้วิญญาณของแมว ตัวหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด เลือดนี่แดงฉานเต็มปากเลยนะ แล้วก็หยดมาตามตัวด้วย นางปรุงนี่ยืนตัวแข็งเลย อีปานนะมันกินแมวนี่ มึงเป็นผีดิบ เสียงร้องก็ทำให้นางปานตกใจเงยหน้าขึ้นมอง นางปรุงนี่ใจหายวาบเลย หน้าตาเพื่อนนี่มันไม่ไม่ไม่ใช่หน้านางปานแล้วนะ เหมือนกับคนที่โกรธจัด พอเห็นคนมาขัดขวาง การกระทำของตัว นางปานนี่มันก็จำเพื่อนไม่ได้อะนะ ลุกขึ้น ผิดลักษณะของคนป่วยมันจะทำได้คล่องอย่างนั้น วินาทีนั้นนางปรุงก็ ตัดสินใจหันหลังกลับวิ่งไม่คิดชีวิตเลย คว้าตะกร้าผัก แล้วก็รีบเพ่นอ้าวไปจากสวนโดยเร็ว นะ เสร็จแล้วคืนนั้น พวกชาวสวนเขาพักผ่อนหลับนอนกันหมดแล้ว ในปล่กับในผันสองคนก็พากันเดินกลับหลังจากที่ออกไปกินเหล้าที่ ร้านเจ๊กเสงกัน หมดเหล้าขาวไปสองขวดแล้ว เจ๊กเสงก็ใจดีแก ชอบยำปลาช่อนให้พวกนี้กิน แล้วแกก็กินด้วยล่ะ จนกระทั่งปิดร้าน ทีนี้พอสองคนเดินพ้นถนน ก็ลัดเลาะผ่านเข้าสวนมาบ้านของเทพเนี่ย ก็ยืนพัก สูบบุหรี่ก็พูดคุยกันอยู่ ใต้ต้นมะม่วงข้างสวนนั่นแหละ เวลานั้นกบเขียดก็เซ็งแซ่ไปหมดอ่า เฮ้ยป่านนี้ไอ้เทพมันนอนหลับไปมั้งแล้วฮะ อืม ตอนนั้นสายลมดึกนี่มันพัดผ่าน กลุ่มก้อนเมฆ นะ มืด มืดสนิทเลย เสร็จแล้วปล่มันก็ร้องร้องให้เจ้าผันดูเฮ้ย ไอ้ผันแสงอะไรวะ ยังกับผีพุ่งใต้อะ ลำแสงประหลาดนั้นเป็นทางยาวคล้ายๆลำไฟฉายลอดต่ำผ่านไปช้าๆ เฮ้ย ผีกระสือนี่วะ ฮะ ไอ้ปลาย ใช่หรือเปล่า ปลายนี่เย็นวาบไปทั้งตัว แข้งขาสั่นไปหมดนะ คืนนั้นเป็นคืนที่นางปานตายจากไป หมดเวรหมดกรรมเสียที เพื่อนบ้านเขาก็ช่วยกันจัดการเผาศพ นะ แล้วก็ปรากฏว่านับจากวันนั้นเป็นต้นมานี่ไอ้แสงชนิดนี้ก็ไม่มีปรากฏอีกเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เล่าลือกันมานาน ทางสวนบางขุนเทียนเนี่ยท่านผู้ฟัง เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านนางปานเนี่ย มันก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่า ในโลกนี้ไอ้ของแปลกๆชนิดนี้ มันยังมีอยู่นะครับ